อ่ะ ไปโอ้โห
นี่
เปิดคลิปก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้พามาดูแมว
พามาดูแมวโจรสลัด
อ๋อ แมวโจรสลัด
นี่เขา
โอ้
ไปเขาจะไปตกกุ้ง
อ๋อแล้วตัวเนี้ย
ไอ้นี่ก็โดนเหมือนกัน
แล้วนี่ทำอะไรกินวันนี้ทำอะไรกิน
วันนี้จะปิ้งกุ้ง
ปิ้งกุ้งโอ้โหแล้ว
เนี่ย จนไปไป กัปตันมา
ไปล้ากุ้งมา
อืม
นี่กัปตันไปได้กุ้งมาได้มาเนี่ย
ไปล่ากุ้งมา เฮ้ยดู โอ้มึงไปได้ผัวฝรั่งมาปะเนี่ย ไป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 ทำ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 
ไป เราจะมาติดเตาก่อนไข่ดาว
ติดเตากัน
ไป
ไป
นี่เริ่มจุดเตาแล้วใช่ไหม
เตาดิดอก
เอ๊
แล้วแล้วเราเอาตัวไหนย่างอะ ตัวนี้ด้วยไหม
โอ้มันขำแล้วพากูเครียดด้วยวันนี้ ดูแมวแมวกูโอ้โห ไว้หนวดไว้เขาไปหมดแมวกูเนี่ย
แล้วใจดาจะไปอยู่ใกล้ๆทำไมนะงง เราก็ติดแล้วนะจ๊ะ
ทำอะไรแดกเนี่ย
ย่างกรุง
เอาจองตั๋วเครื่องบินยัง
ยังเลยเดี๋ยวให้แม่ไปจอง
โอ้ไม่ไปหรอกตอนเนี้ย ยังไงวะไม่ติดเนี่ย
เดี๋ยวก็ติดดอก
ชักษาจริงๆ
ไม่ติดเองล่ะ
แล้วตอนไง จะได้แดกไหมเนี่ย
ต้องแดก โอ้โหย่างกุ้ง ตัวเป็นลุ่มเลยโอ้โลเท่าไหร่เนี่ยเปม ไม่ สองร้อยแปดสิบ โอ้โห ตัวเล็กติดเตาติดแล้วครับตอนนี้ได้เวลา ไปย่างกุ้ง ไป
โอ้ไฟแรงเวอร์
อ้าวลงตะแกรงแล้วครับ
ลงตะแกรงก็
ตัวใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่โอเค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  อืม ใหญ่มากโอ้ โอ้ย ขาขาวมากเลย ว้าวคืนนี้เจอกัน มาแล้วย่างกุ้ง นี่คนย่างครับ วันนี้เรามีกุ้งแบบสองแบบสองสไตล์นะอีกแบบหนึ่งเราไปดูนี่แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าไงกุ้งแชบ๊วยไหม อ๋อแล้วก็มีแหนมด้วยนะครับมื้อนี้เรามาย่างกุ้งน้ำจิ้มรสเด็ดว้าว เป็นไง
สุดยอด
สุดติงกระดิ่งแมว
เหลือน้ำจิ้มรสเด็ดนะ
โอเคโอ้ได้แล้วนี่นี่นี่เร็วกุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำล่ะ
กุ้งก้ามกราม
กุ้งกำกามเชี่ยพวกบ้ากาม
สมละที่ได้กิน
อืม อ่ะใครกินนะ
บ้ากามไง
ใครบ้ากามอ่ะ
ตากล้อง
โอ้นาย ดอก
ว้า
โอ้ยดอกโอ้ยตกใจหมดเลยแล้วเอาผีแป้นจะแตก ไปเสียบ ไหนไม่ฉันเนี่ย
ได้
โอ้โหมึงใส่เสื้อขาวมาทำ
ไม่ใช่สีเทา
เออสีเทา
อันนี้ไอ
นะครับโอ้จะไหม้ไหมนะ มันต้องช่ำๆเนื้อช่ำๆมันนะ
เออช่ำ
ปิ้งทีเดียวแล้วค่อยกินทีเดียวนะ
ๆเออ
โอ้ยเอาเอาด้านนี้มั้งดิเนี่ย
ฮะ
ด้านนี้เออ
นี่นะ นี่ กินกันได้กินเลย
อืม
อ่ะ อ่ะมันสวย
อืม
ไข่ดาว
ไปเดี๋ยวปิ้งเสร็จมาดูกันครับเดี๋ยวมารอดูอีกปิ้งนึง เอ้ยดูอีกกุ้งนึง
นี่
แต่กุ้งนี้ก็ยังไม่เด็ดเท่าหอยทองหล่ออ่ะ <laughs> ดอก นี่เด็ดเท่าหอยทองหล่อไหม หอยทองหล่อกับน้องกุ้งนี่อะไรเด็ดกว่ากัน ขอไม่พูดนะครับโอเคนะครับขอขอไม่ออกความคิดเห็นนะครับแต่เพราะว่าสู้หอยทองหล่อไม่ได้หรอก
ใช่
<laughs> เด็ด โอ้แหนม
นี่เสียบไม้นะคะ
ทุกให้ให้ถ่ายว่าแพ็กกี่บาท
เออขอท้ายว่าประมาณห้าสิบแล้วกัน
ผิด
ยี่สิบ
ผิด
สามสิบ
ผิด
สิบห้าบาท
ผิด
เท่าไหร่
สี่สิบดอก
ไม่ตรง
ขอไม้จิ้มอันหนึ่งได้เปล่า
อะไรอะ
มันมีฟันอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้กินเนี่ย
ไม
เหลือแต่อีกกุ้งนึง
่
ควันแล้วมีทำไมอะ โอ้ดอก
ขออยากได้ไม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 ้เสียบอันหนึ่งอ่ะไปเคลียร์
ดูท่านั่งครับดูท่านั่งโอ้ย แล้วดู background ข้างหลังครับกระบังกระมังครับนี่ครับแคมป์คนงาน อืม โอเค
ถูกยังวะ
ไกลแล้วโอ้ย
ว้าวว้าว
โอ้ยดีดเลยดอก
โอ้ยกระเด็นอ่ะ
ดอกดอกทั้งคลิป ดอกไม้นะครับ แหนมครับลูกสาวเสียบโอเคโอ้นี่กำลังปิ้งอยู่ครับนี่ใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับในการปิ้งกุ้งยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ ตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดมันแห้งไปเนื้อมันจะกระด้างนะครับ
ใช่ถ้านานไป
ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะ
อืมตอนนี้เสร็จแล้วครับใส่จานจัดจานเลยครับ
นี่นี่จานอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
อ้าวร้อนแล้วบอกอะไรกู <laughs> ดูครับแม่ลูก สุกไหมสุก
เดี๋ยวมันจะกระด้างนะ
อืม ไปจัดจาน
ไม่จับห่างมือ
มาถึงกุ้งอีกตัวหนึ่งเอ้ยนี่เขาเรียกว่ากุ้งอะไร
กุ้งอีกชนิด
กุ้ง
ฮะ
แช่บ๊วย
กุ้งแชบ๊วยอะเนี่ย โอ้ยตกดอกดอกตก
ทำไมล่ะคะเนี่ย
ดอกตก ถ่ายแล้วอะมึงจะเอาใหม่ได้ไงกูอะ ไม่มี stand-in นี่กุ้งที่ไหนวะเนี่ย อ้าวนี่เขาเรียกว่ากุ้งแชบ๊วยนะครับอีกหนึ่งแบบนี่นั่งรอก่อนโอ้นี่พนักงานย่าง โอ้
ร้อนนะ
ไม่มีหอยเนอะ
หอยมี
ที่ไหน
แต่แพงนะ
ที่ไหนทองรอปะ
มีทุกที่เลย
อืมไปเสร็จแล้วมาดูกัน ไปแล้วนะครับเฮ้ยแต่กุ้งนี้มันตัวใหญ่วะไอ้นี่ครึ่งโลแล้วแม่เนี่ย นี่โลเหรอ
รวมกัน
อ๋อ โอเคอยู่ อิ่มแหละสามคนนะ แต่พ่อจะกินแหนมพ่ออยากกินแหนมอะไรวะ อืม
แหนมแหนมอะไร
อืม
แหนมอะไร
ไม่รู้ไม่ได้ถามเดี๋ยวขี่เครื่องกลับไปถามฮะ
อืม อย่าลืมนะอยากรู้
เอออยากรู้นะนี่อยากรู้คนงานอยากรู้โอ้
คนงานอยากรู้ คนงานอยู่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยพนักงานคนงานนี่คนงาน <laughs> คนงานโอ้ พ่อเป็นประธาน
อืม
เป็นประธานหรือว่าขี้ข้าเมียก็ไม่รู้ <laughs> จาน
เออใส่บางตัวก่อนนะ
เออใส่บางตัวก่อนไปใส่ไป อืมปิ้งต่อเร็วๆ พนักงานกูนี่ นะ
เนี่ยใช่มันไหม
โอ้มัน
โอ
อื้ มแต่ไม่มันเท่าหอยที่ทองหล่อ หอยทองหล่อนี่มันมันจาด
มันจริง
หอยทองหล่อแล้วก็มีแต่คำว่าดอกเพราะเราจะไปย่างกุ้งเพราะตอนนี้เจ็บใจ
ย่อ
เราต้องไปที่ย่างกุ้ง แล้วเราจะไปหาหอยที่ทองหล่อ เพราะเรามีตังค์
ย่อ
สุกแล้วพอแล้ว
แล้วนะ
เออพอแล้ว
ไป
สุกแล้วนะครับว้าว
มันแบบเยิ้มๆอ่ะ
ไปไปกินกัน
ช่วยหยิบหน่อยค่ะ ร้อนค่ะ
ครับย่างแหนมกันต่อ
โอ้
เออต้องหมุนเออหมุน
หมุนอย่างนี้ใช่ไหม
หอม
หอมเนาะ
ใครกินบ้างเนี่ย
กินไม่เป็นนะ
โอ้โหบ้านนอกว่ะคนงานโอ้โหเหี้ยกินกันไม่เป็นอุ้ย ตกใจมือถือล่น เออ ในตำนานนะครับ
ใช่
ซื้อมา
กินไปได้
เจ็ดปีแล้วครับรุ่นนี้
โอ้
Samsung เอ ห้าสิบ ไม่ใช่
เฮ้ย
Samsung อะไรวะ เจ เจ็ด Prime
เจเจ็ดพาม
กี่ปีแล้ววะห้าปีได้แล้วมั้งนะ
ได้ได้
ห้าหกปีแล้วเครื่องเนี้ยแต่ก็ยังพอใช้
พิมพ์ปหกอะค่ะทุกคน
พอหกอืมโอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่ใช้ไปก่อน
อุ้ยสีมันสวยจัง สุกยังไงเนี่ย
โอเค สุกยังไง
อืม
โอ้โหก็อย่าทำให้มันดิบอ่ะ
อืม
อืมไปกินกัน แป้ง ขาดฟิลเลยตอนแรกว่าจะปิ้งทีละไม้ทีละไม้ค่อยๆกินนะ
สรุปเป็นไงคะพ่อ
โอ้โหมันใส่กูหมดเลย เหี้ยคนงานกู
เป็นไง
มัน
เฮ้ยหอมมาก
มันคนงานกูนะแต่ว่ากูขี้ข้ามาอีกทีนึงโอ้โหเหี้ยชีวิต
งงค่ะ
เฮ้ยหอมมาก หอมเวอร์
อืม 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 อืม
ไฟแรงไปปะ
ขำขำอะไร
เอาใหม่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 เมื่อกี้จะเล่นมุกอะไรเอาใหม่เอาใหม่อ่ะกูกูถ่ายแล้วตอนนี้กูถ่ายแล้วอ่ะอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม มามาพลิกช่วยกันพลิกสิ
เฮ้ยกินไม่เก่งอะเผ็ดอะเผ็ด
ทำไมอะ
โอ้ยอย่าขำอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
ขอท่านี้ได้ปะ
เอ้ามันก็จะเสียวเลยนะท่านนี้นะ
<laughs> ขอท่า
กูชอบท่าหมา
ว้าว
นี่มันต้องงี้
มันก็จะไปกินที่ผิงเขาอะดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทานแรงไป
หุย เห็นช็อตไหมนั้นไหมจ๊ะ
อืม
เหมือนในนี่เลยแหนมไฟแดง
อืม
อุ้ยมัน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 เหมาะอ่ะ
ไปเอามาย่างดิ
เอาไหม งุนนี่ยุ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูย่างอันนี้เดี๋ยวอันนั้นพอเดี๋ยวเดี๋ยวอิ่ม
กุ้งกุ้งแต่ว่ากุ้งกินให้หมดนะ
เออเดี๋ยวอิ่ม
เออ
เฮ้ยวันหลังนี้จัด
เฮ้ยอันนี้เป็นเป็นไม้เหรอ
จัด จัดจัดปาร์ตี้นี่ดีกว่า
ปาร์ตี้แน่
ปฏิแหนมเหรอ
ปาร์ตี้ลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็เอาน้ำจิ้มมาแล้วก็ค่อยๆปิ้งทีละไม้นะเออสักอีสักสัก อี พีนึงวะ
อุ้ยทำไมสีมันสวยจัง
เบาๆนะ เอออันเนี้ย
โอเคพอแล้วเว้ยเยอะกู
เออสีสวยมากเลย
ชีวิต แหนมเราก็เสร็จแล้วนะครับนู่นกินครับเอาละครับ
โอ้ยขอลองชิมกุ้งหน่อยนะ
อืมกุ้ง่ไป
นี โอ้โห
เยอะไปแคมป์คนงานก่อสร้าง
โอ้ทุกคน
เป็นไง
ดูสิเห็นไหม
อือหือมัน
ถังขยะ
โอ้เอาปิ้งต่อเอองั้นแหละเห็นไหมต้องถูนั่งข้างนอก
อืมเนื้อกุ้งสิ
อะไร อืมไปกินกัน
สับ
ฝากไว้ด้วยครับปิ้งกุ้งง่ายๆน้ำจิ้มเด็ดๆทำกินเอง
อืม
อืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับคลิปนี้ย่างกุ้งทำกินกันเองคำพูดวาจาไหนไม่สุภาพกด ไม่ต้องไปฟังมันนะครับ เก็บในสิ่งดีๆพอสิ่งเลวร้ายไม่ต้องเก็บไว้ในหัวครับ
ถูกต้อง
โอเค ไปแล้วครับบายบาย แหมเก็บบรรยากาศหน่อยดู เฮ้ย
อร่อยมาก
ปิ้งไปกุ้งเอ้ยปิ้งไปกินไปผมดูครับดูมันกินกันกุ้งผมแหนม อุ้ยผมก็สุภาพไปเออกูกินแหนม <laughs> แมวด้วยคนด้วยเออ ฟินครับคลิปแถมท้ายหน่อยโอเคบายบาย